สวัสดีครับ พี่น้องปองปายสุผู้สุคนของบ่าวภูไทเนาะ มื้อนี้บ่าวภูไทกะสิมาเอาเงาะเหิมเด้อพี่น้อง เงาะเหิม ภาษาไทยเงาะห่ามเนาะ โอ้ย เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเนื้อพี่น้อง เบิ่งเนื้อ แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บเลยอ่ะ ความสุขขนาดพี่น้องเอ้ยเนาะ มันได้กินอีหยังสดๆ นะพี่น้อง ในป่าในเขาเนาะ กับผลไม้หวานๆ พี่น้องเอ้ย ผลไม้สดๆ หวานๆ เนาะ มึงนะ เขาเก็บมาจากต้นนี่ โอ้ย น้องเอ้ย เป็นพวงเป็นพวงเลยพี่น้อง น่ะ โอ้ย นั่งกินใต้ต้นอีกคือเก่าพี่น้อง บ่ได้ไปไสมาไสเลย พี่น้องเอ้ย หน่วยแดงอะ หน่วย มันก็บ่แดง บ่แดงคักเนาะ ท่ามกลางบรรยากาศพี่น้องเอ้ย กรอบขนาด โอ้ย สดๆ บรรยากาศดีๆ ในวันหยุดสบายๆ เนาะพี่น้อง โอ้ บ่มีหยังอีกแล้ว ได้กินของหวานๆ สดๆ โอ้ย หน้ากลางเที่ยงเด้พี่น้องนี่ อุ้ย เบิ่งเนื้อพี่น้องเอ้ย กินแต่เงาะช่วงนี้พี่น้อง กินเข้าไป มื้อนี้ก็เท่านี้นะครับ พี่น้อง สวัสดีครับ